ถุงยางอนามัย ก่อนก่อนใช้ต้องตรวจสอบดูว่าดูว่า
องค์การโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอดส์ กำหนดให้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเอดส์โลก World AIDS Day เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคเอดส์
และในปีนี้กรมควบคุมโรคได้กำหนดแนวคิดการรณรงค์คือ Equalize คือทำให้เท่าเทียม เป็นคำเรียกร้องให้เกิดการปฏิบัติ เป็นการกระตุ้นเตือนให้เราทุกคนทำงานเพื่อจัดการความไม่เท่าเทียมและช่วยยุติเอดส์นี้ ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในวันนี้